แอร์ไมเดียติดตั้งเรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
เย็นไหมครับ
แม่น่าจะนอนสบายเลยค่ะ
นั่นแหละครับแอร์ไมเดียฝากด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ฝันดีนะจ๊ะแม่ โอเค งั้นวันนี้แยกย้ายค่ะ สงกรานต์เนาะ ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวกันบ้างนะคะทุกคน บ๊ายบาย ทำอะไรอ่ะ
นอนไง
อ้าวแล้วห้องตัวเองอ่ะ
แอร์เสีย
ฮะ
แอร์เสีย หนูมันกัดสายไฟเนี่ย
บ้า
แม่พูดจริงๆ
จริงปะเนี่ย
พูดจริง ก็บอกแล้วว่ามันเสีย
แม่แกล้งทำแม่เสียปะวะ นี่แม่อยากนอนกับหนูขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันนี่นะทำแอร์เสีย ทำไมฉันต้องอยากนอนกับแกด้วย เอาเบอร์ช่างมาเลย พรุ่งนี้นะฉันโทรหาเอง เอาเบอร์มา ช่างอะ
โห ดูไม่มีพิรุธเลย
เรื่องไม่เป็นเรื่อง
โทรหาช่างโทรหาคนจับหนูดีกว่ามั้ง
วันหยุดยังต้องทำงานอีกเหรอเจน
งานหนูก็อย่างนี้แหละแม่
เนี่ยแม่บอกเลยให้ตั้งใจเรียน ก็อยากจะทำตามความฝงความฝันอยู่นั่นแหละแล้วเป็นไงต้องมานั่งทำงานหลังขดหลังแข็ง นี่นะถ้าเชื่อแม่ตั้งแต่แรกอะ ป่านเนี้ยได้ดีเป็นเจ้าคนนายคนไปละ ไงล่ะ ความฝันอะสวยงามอย่างที่คิดไหม
แม่พูดงี้หนูเสียใจนะ แม่จะขอโทษก็ได้นะ ถ้าแม่รู้สึกผิดอะ